โอเคเราสวัสดีครับนะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันใน Roblox กันนะครับวันนี้เราจะมาเล่นด่าน spoon ช้อน มันคือด่านนี้ผมเพิ่งมาเห็นมานานเมื่อกี้เมื่อกี้มีแจ้งเตือนอะไรไม่รู้ได้แล้วเราเปิดตัวผมก็เลยนึกว่านี่ ผมหาช้อนไม่เจอเพราะว่าเพราะเพราะว่ามันต้องใช้เงิน นี่ไงผมไม่ อุ้ยโดนแล้วล่ะ โอ้ไม่มีเงิน อุ้ยอูโดนตีอีกมีโค้ดปิด อุ้ยไม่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 เพื่อนอยา มานี่ อุ้ยโอ้โหเตะไปกระเด็น อ้าวผมโดนตีเฉย โอ้ยมันแข่งยากนะแต่คนอื่นมันซื้อโลเงิน Roblox มา อุ้ย โอ้ไม่นะอย่าเลย อุ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย อย่ามาฆ่าฉันเพราะฉันเป็นคนดีอือรีบดีรีบดี รีบดีอย่ามาฉันอย่าฆ่าฉันฉันเลยฉันเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้โดนแล้ว ตียากชะมัด ก็ดูมันสิ อุ้ยอุ้ยใจเย็นเพื่อนปึ้ม เรียบร้อย แจมที่จริงผมอาจฟังกินฟาเดย์แต่แจมไปแล้วไงมันบอกว่าบาย มานี่มานี่มานี่ อันนี้มันตีใหญ่นะมันแต่มันต้องใช้พลังนาน อู้ ใหญ่นะใหญ่นะอุ้ยอุ้ยมีใครเอ่ยมีใครเอ่ย ไม่อุ้ยมันมีส้มมันมีส้ม โอ้ย เอ้ยโดนตีเฉยอุ้ยเอาเอา เรียบร้อยเอา บักบักช่วยด้วยช่วยด้วยและแชท เรียบร้อย เออเรียบร้อยตีมันไปอู้ไกลนะ เรียบร้อยอู้ผมเลือดน้อย อืมเรียบร้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจ แรงแรงแรง อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีเลยดีเลย ไปเลย ไปไหนพวก อืม อืมเรียบร้อย เรียบร้อย อืมเรียบร้อยอุ้ย เรียบร้อยค่ะหมอนี่ได้ อ้าวมาได้เลย มาเลย อู้ อืม อืม อยากได้มาอยากได้มากนักใช่ไหมเข้ามาเลย เออ อืม มาดิ อุ๊ย โอ้โอ้โอ้ อ้าวเหี้ยโดนฟาดหัว โอ้โอ้ไอ้โกโก อุ้ยอุ้ยช้อนทองช้อนทองมันตีแล้ว อืม อุ้ยช้อนทองมาดิช้อนทอง อุ้ย เดี๋ยวโอ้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 ยโอ้มาตีกูเลือดเลย
Stab, stab.
โอ้โอ้ย เราอยากเข้าที่ที่โอ้
Stab, stab.
อยากได้นักมากใช่ไหมได้เลย ฉันจัดให้ อุ้ย speed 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 โอ้ไม่นะ เจ้าลาคำใหม่ทำตัวให้เองไป อู้ฆ่าให้หมดเลย ฉันจะฆ่าให้หมดเลย อุ้ย what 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแต่ผมฆ่าไอ้นี่ตายด้วย <laughs> ตายทั้งสองทีม มาดิ เลือดน้อยเหรอ เลือดน้อย เดี๋ยวพี่ช่วยอุ๊ย อ่ะฆ่าฉันเหรอฆ่าฉัน ข้ามศพฉันไปได้ก่อนเถอะวิวะฉันเลือกเลย อืมอืมอืม
Bruh.
ดูยู speed speed speed
Bruh.
เร็วเข้าเร็วเข้า เอาเอาเอา เอาอะไรอ่ะเมื่อกี้อะไร เอ้าบักเฉย เอ้า
Bruh.
โอ้ยน้อยน้อย โอ้ย อ่าฉันเป็นโกเกนเหรอโอ้ อ่าไม่นะไม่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 แย่ มามา อยากท้ากันดวลนี่นี่คุณอาจจะไม่รู้ว่า นี่คือสงครามช้อน เราใช้ช้อนตี เฮ้ยเดี๋ยวไปไหนแล้ว เอ้าไปไหนแล้ว พี่เห็นมาทางนี้นะ ไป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  อืมสงครามอุ๊ยโอ้จบ มานี่อุ๊ย อุ๊ย มาดิ นี่อย่างนี้เลยก็ได้วัโต อู้หูผลักมันไกลแต่มันผลักผมไปไกลๆมากอู้ผมฆ่านี่ ผมฆ่าช้อนทองอู้ อุ้ยช้อนช้อนยักษ์ช้อนยักษ์ เรียบร้อย อุ้ยเดี๋ยวนั่นใครเอ่ย อุ้ยมาดิ อุ้ย อ่า วาดประตูสวนเหรอได้ได้ได้ข้ามศพฉันไปได้ก่อนเถอะ อู้ช้อนยักษ์อือหืออู้ช้อนยักษ์ What ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบช้อนยักษ์ โอ้ไม่นะ ตีลังกามั่วกระจาย
Bruh.
เรียบร้อยเตะมันกระไปกระเด็นเป็นชิ้นๆแหละ แหลกคือแหลกคืออุ้ย อ้าผมฆ่าตายว่าจะฆ่ามันหมด ช่างหัวเด็กสิวะจะฆ่ามันให้หมด เจ้าเด็กสิว่า อุ้ยอุ้ยเอาเอา แป๊บเดียวเฉย เอาเฉย เอามาดิ มีอะไรอยู่เปล่า อุ้ยอุ้ย เรียบร้อย กระเด็นป้าอู้ไม่กระเด็น เรียบร้อย ผมค่ายหมอนี่ แหละเป็นชิ้นๆเลย เฮ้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  อุ้ยเกิดตรงนั้น เกิดตรงนั้น เอาผมเออผมตายเฉย เอา เอาช้อนมาดวลกันหน่อยไหมล่ะพี่ นี่ฉันมีช้อนกระบวนท่าแบบอุ๊ยอุ๊ย อ้าวไม่นะ มันทำให้ผมแหลกเป็นชิ้นๆ เฮ้ย
Bruh.
อุ๊ยเอ้า คิดมากกันเหรอ โอ้เรียบร้อย ดูเร็วเข้าเร็วเข้า เอาเอาช้อนทอง ไอ้ช้อนทอง โอเค เรื่องราวก็มี